สวัสดีครับ อยู่กับ PJNfamily นะครับ วันนี้ เราก็จะมาวาด ไททันมหึมาอีกตัวหนึ่งก็คือ TITAN TV MAN นะครับ อ่าตอนนี้ ก็น่าจะห่างหายไปจาก Skibidi Toilet อยู่พอสมควรนะครับ หลาย อี พี เหลือเกินนะครับ น่าจะเป็นโอกาสดีแล้วนะครับที่ TITAN TV MAN จะกลับมาได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้วาดไว้ต้อนรับ อี พี หกสิบหก นะครับ ก็คือ หลังจากที่ Titan Camera นะครับ เสียท่าให้กับ G เหลี่ยมนะครับ Skibidi Toilet นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะกลับมานะครับ คิดว่านะครับ ก็ ก็มาดูวิธีวาดกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ช่วยดูคลิปจนจบด้วยนะครับ ท้ายคลิปจะมี ก็เหมือนเดิมครับ มี compositing นะครับ เอามาทำ ใส่กับฉากนะครับ ก็เป็นรูปที่ผมวาดนี่นะครับ ก็ วาดเสร็จแล้วก็เอาใส่ฉากแล้วก็มี เอฟเฟกต์อีกนิดนึงนะครับ ก็หลังจากร่างภาพเสร็จนะครับ ตัวนี้เราก็จะวาด มาลง มาตัดเส้นกันนะครับ ด้วยปากกาตัดเส้นนะครับ ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ โอ้โห ลำโพงเยอะมากเลยนะครับ ก็ ดูไปดูมาก็เหมือนรถแห่เหมือนกันนะครับ ลำโพงเยอะจริงๆนะครับ ทั้งบ่านะครับ ตรงหน้าอกด้วยนะครับ ก็อยากให้กลับมาเร็วๆนะครับสำหรับ Titan ที วี Man นะครับ เพราะตอนนี้น่าจะเหลือแค่ Titan Speaker นะครับ ซึ่ง damage น่าจะเบากว่า Titan TV Man กับ Titan Camera นะครับ แต่จะมีความคล่องตัวนะครับ Titan Speaker นะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปผมอาจจะวาดตัว Titan Speaker นะครับ ก็หลังจากร่างภาพแล้วก็ตัดเส้นเสร็จนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาลงสีกันนะครับ ก็ลงสีก็ใช้ดินสอสีนะครับ ก็สีไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปที่แล้วโอ้โหว่าจะขอให้ไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยจะได้ทำคลิปสอนไม่ถึงซะแล้วนะครับ ก็ฝากคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้า กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแบบช้าๆให้ดูนะครับ ก็เอาทุกขั้นตอนเลยนะครับ ถ้าใครอยากวาดตาม หรือถ้าแบบนี้วาดยากไปอยากให้ผมวาดแบบง่ายๆนะครับ ก็ขอเข้ามาได้นะครับ อันนี้อาจจะใช้เทคนิค แบบ advance หน่อยนะครับ แต่ basic basic ก็ก็ทำได้ครับ เดี๋ยวเราทำคลิปสอนให้ให้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการลงสีนะครับ ก็มีการ blend นะครับ สีที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับสำหรับว่าไททันกับพวก Skibidi เนี่ย Skibidi Toilet หรือพวก ไททันทั้งหลายเนี่ยฮะ ส่วนมากจะใช้สีดำกับสีเขียวแล้วก็สีเทานะครับ สีอื่นไม่ค่อยเปลืองเลย แต่มีตัวนี้มีสีม่วงเข้ามาด้วยนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสีที่ตัดนะครับอาวุธของเขานะครับตัวนี้น่าจะ หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับก็คือเป็นลำแสงนะครับสะกดจิตนะครับเป็นเหมือนฮาคินะครับสะกดจิตให้ Skibidi นะครับ เสียสตินะครับแล้วก็กดชักโครกตัวเองแล้วก็ตายไปนะครับในฉากนะครับ ก็ปล่อยลำแสงนะครับพลังเสียงนะครับก็เหมือนฮาคิครับฮาคิของวันพีซหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็ลงสีนะครับก็จะเป็นเสื้อตรงนี้เป็นเสื้อหนังนะครับเสื้อหนังตรงตรงอ่าตรงแขนนะครับเสื้อหนังผมก็จะระบายลงสีเขียวนะครับสีเทาแล้วก็สีดำนะครับ ก็คิดว่าอาทิตย์นี้นะครับน่าจะมาแล้วนะครับ อี พี ใหม่นะครับที่ หลายๆคนนะครับก็คาดหวังว่า อี พี นี้ TITAN TV Man น่าจะต้องออกแล้วครับหลังจากอัปเกรดมาแต่ที่ผมว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวอัปเกรดนะครับเป็นตัวเวอร์ชันก่อนที่จะโดน Skibidi เล่นงานนะครับ แต่แค่ตัวนี้ที่ยังไม่อัปเกรดนี่ก็ถือว่าโหดพอสมควรแล้วนะครับ เพราะ ชุดของเขานี่โดนโดนยิงยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนั้นโดนลุมน่าจะสามนะครับสามตัวนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับแล้วก็วาร์ปกลับไปซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็หายไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับวิธีลงสีลำโพงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีสีเขียวนะเขียวอ่อนนะครับสีเทานะ ก็ตรงส่วนเงานะครับเราก็จะลงสีดำๆหน่อยตรงส่วนไหนที่เป็นรอยยับของผ้านะครับหรือส่วนที่ไม่โดนแสงนะครับเราจะลงสีดำนะครับลงสีแบบทึบๆหน่อยนะครับวิธีไล่สีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปที่ผ่านๆมานะครับทุกคนช่วยกันเอ่อไม่ใช่ช่วยกันที่ชื่นชอบกันนะครับแล้วเข้ามาดูนะครับก็ ขอให้ เข้ามาดูเป็นกำลังใจอย่างนี้ทุกคลิปนะครับก็ทาง PJN ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปของเรานะครับแล้วก็ชื่นชอบกันนะครับขาดอย่างเดียวเลยครับยังไม่เคยยังไม่ค่อย อดูเป็นพันนะครับแต่ว่ากดไลค์แค่นิดเดียวหรือว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับตรงนี้ก็เป็นลำโพงที่บ่าด้านขวานะครับวิธีวาดลำโพงนะครับตรงหัวนะครับ ก็ เนี่ยฮะ มันจะดูลึกๆเข้าไปก็คือตรงตรงส่วนที่ลึกเราก็จะเอาเข้มๆหน่อยนะครับส่วนที่โดนแสงเพราะว่าพอมันเป็นหลุมลงไปสีมันก็จะดำๆหน่อยนะครับก็ส่วนที่เหมือนมันโดนแสงน้อยกว่าข้างบนนะครับแล้วขอบก็จะออกโดนแสงเยอะๆก็ออกสีขาวๆหน่อยแล้วขอบมันก็เป็นโลหะด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่รู้หาลำโพงมาจากไหนนะครับเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับใส่ตรงตรงบ่านะครับ TITAN TV Man นะครับส่วนตรงกรงเล็บเนี่ยเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยครับตัวนี้ ก็ เอาไว้เกี่ยวนะครับเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับสามแง่งนะครับ มีใครรู้จักวูล์ฟเวอรีนไหมครับ วูล์ฟเวอรีนจาก X-Men นะครับ สาม สาม สามเขาเรียกอะไรอะตะขอก็ตะขอเกี่ยวนะครับ เหมือนเฟรดดี้ครูเกอร์กับวูล์ฟเวอรีนนะครับผสมกันนะครับเอาไปเกี่ยวนะครับ ส่วนตรงนี้ผมดัดแปลงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น original นะครับ มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำให้เป็นใบมีดนะครับ ก็น่าจะมีพอมีตวัดข้อศอกนี่น่าจะโดน ถ้าโดน Skibidi ก็น่าจะ ได้บาดแผลกันไปนะครับ เพราะเป็นมีดที่คมๆนะครับ แต่ถ้าใน original นี่เหมือนมันเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาเหมือนเป็นโล่ข้อศอกอะไรประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้ผมทำมันเป็นเหมือนใบมีดนะครับ เป็นอาวุธอีกอันหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็เหลือแค่ช่วงล่างนะครับ ก็คือส่วนของเสื้อคลุมนะครับกับกางเกง ด้านล่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อหนังนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นวัสดุพิเศษนะครับ ที่สามารถทนทานต่อ แรงระเบิดแล้วก็กระสุนนะครับพอโดนยิงไปหลายครั้งยังไม่เป็นไรเลยนะครับสำหรับ Skibidi Toilet ยิงมาใส่ที่ Titan ที วี Man นะครับ แต่ก็ ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ ก็การลงสีก็ลงสีดำนะครับ แล้วก็ blend ด้วยสีเทานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เช่นกันกับกางเกงนะครับ ก็กำหนดเป็นรอยยับรอยย่นของกางเกงแล้วก็เสื้อคลุมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการตัดเส้นแล้วนะครับ เก็บเส้นนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็คงเดากันไม่ยากนะครับ น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับสำหรับ ไททันสามตัวนะครับ ก็คือพี่แดงของเรา Titan Speaker Man นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ